ในที่สุดก็เคาะแล้วบ้านไหนติดโซลาร์เซลล์สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง สองแสน บาท เป็นยังไง เดี๋ยวเฮียเล่าให้ฟัง เป็นเจ้าของรถไฟฟ้าและรถอื่นได้ง่ายๆ ที่สยามอินเตอร์การประมูล ประมูลง่าย รถสภาพดี พร้อมใช้งานได้ทันทีนับว่าเป็นข่าวดีสำหรับใครที่กำลังจะติดโซลาร์เซลล์อยู่ณตอนนี้นะครับ เพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาทางคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในเรื่องของมาตรการภาษีส่งเสริมเรื่องการอนุรักษ์พลังงาน และการใช้พลังงานทดแทน โดยไฮไลท์เลยนะก็คือการให้สิทธิลดหย่อนทางภาษีสำหรับผู้ติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปในบ้านพักอาศัย สามารถเอาค่าใช้จ่ายตรงนี้มาใช้ในการลดหย่อนภาษีได้สูงสุดไม่เกิน สองแสน นะครับ โดยทางนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เปิดเผยว่าทางครม.นะมีมติเห็นชอบข้อเสนอของกระทรวงพลังงาน เพื่อจูงใจให้ภาคเอกชน และครัวเรือนนะหันมาใช้เรื่องของพลังงานสะอาดนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายของประเทศที่จะเน้นเรื่องการลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์โดยมี สอง มาตรการดังนี้ โดยที่มาตรการแรกนั่นก็คือมาตรการส่งเสริมการลงทุนอุปกรณ์ที่ประหยัดพลังงานสำหรับผู้ประกอบการที่ลงทุนเปลี่ยนเครื่องจักรให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น พูดง่ายๆนะกินไฟน้อยลงแล้วก็สร้างเอาท์พุตที่มากขึ้นนะครับสามารถเอาค่าใช้จ่ายของเครื่องจักรเนี่ยมาหักรายจ่ายได้ถึง หนึ่งจุดห้า เท่าของมูลค่าการลงทุน และมาตรการที่สองนะสำหรับภาคครัวเรือนนะสำหรับบ้านไหนที่ติดโซลาร์รูฟท็อปหรือติดโซลาร์เซลล์สามารถเอาค่าใช้จ่ายในการติดตั้งมาลดหย่อนภาษีส่วนบุคคลได้ไม่เกิน สองแสน บาทต่อ หนึ่ง คน โดยมีเงื่อนไขนะว่าต้องเป็นการติดแบบขนานไฟเท่านั้น แล้วก็มีผ่านเงื่อนไขของทางการไฟฟ้านะครับตัวมิเตอร์ไฟฟ้าก็ต้องเป็นชื่อเดียวกันกับผู้ติดตั้ง ดังนั้นตรงนี้ถึงจะเอามาลดหย่อนได้ ซึ่งการส่งเสริมการติดโซลาร์รูฟท็อปหรือโซลาร์เซลล์ตามบ้านเป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญนะของกระทรวงพลังงานในการลดภาระค่าใช้จ่ายครัวเรือน โดยเฉพาะค่าไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นการลดการนำเข้าก๊าซ แอล เอ็น จี หรือก๊าซธรรมชาติเหลว ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงสำคัญที่เราต้องนำเข้ามาใช้ในการผลิตไฟฟ้าในปัจจุบันนี้นะครับนอกจากนี้นะยังมีการพัฒนาเจ้าตัวอุปกรณ์อินเวอร์เตอร์ราคาถูกเพื่อให้คนไทยเข้าถึงได้ง่าย ที่ผ่านการตรวจมาตรฐานแล้ว และเตรียมสู่กระบวนการผลิตเพื่อขายในราคาประหยัดได้นะเพื่อให้คนเข้าถึงโซลาร์เซลล์ได้อย่างไม่ยากเย็น ก็สำหรับมาตรการการลดหย่อนภาษีสำหรับการติดโซลาร์รูฟท็อปครั้งนี้เขาเคาะเรียบร้อยแล้วนะหรือแค่ประกาศใช้งานอย่างเป็นทางการ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะการลดค่าใช้จ่ายที่จำเป็นอย่างค่าไฟโดยการผลิตไฟฟ้าใช้เองอย่างโซลาร์รูฟท็อปถือว่าเป็นโครงการที่ดีและน่าสนใจมากๆครับ